สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raiden Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Tree of Savior กันต่อใน episode ที่ สี่ นะครับสำหรับ episode นี้เนี่ยก็จะเป็น episode ที่พิเศษนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเป็น episode ที่เป็นข้อมูลนะครับซึ่ง มีหลายๆคนเนี่ยที่อาจจะต้องการข้อมูลนี้ไว้สำหรับ episode นี้นะครับจะเป็น Data เกี่ยวกับ ความสามารถตัวละครระดับ Ultra Rare ใน part ของตัวผู้ติดตามเรานะครับหรือลูกน้องของเราทุกตัวนะครับยกเว้นตัว God นะครับเนื่องจากว่าตัว God เนี่ยผมคิดว่า ตอนเปิดจริงเนี่ยน่าจะยังไม่มีก็เลยรู้สึกว่าเออยังไม่ทำดีกว่าจะได้ ไม่ ต้องตกใจกับความสามารถอันแสนเวอร์วังอลังการของตัวระดับ God ของเกมนี้เนาะเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราดูกันแค่ระดับ Ultra Rare ก็พอซึ่งระดับ Ultra Rare เนี่ยก็จะมีหลายตัวนะครับหลายความสามารถแล้วก็ หลายอย่างที่มีความสามารถแตกต่างกันไปเนี่ยบางตัวเนี่ยก็เก่ง ในด้านการ support บางตัวเนี่ยก็เก่งในด้าน การโจมตีแต่ว่าบางตัวเนี่ยก็ ต้องมีเงื่อนไขเช่นบางตัวเนี่ยต้องปลดล็อกเยอะหน่อย บางตัวเนี่ยต้อง ปลดล็อกเต็มหรือบางตัวเนี่ยแค่ปลดล็อกขั้นหนึ่งก็สามารถเล่นได้เลยนะครับผมโอเควันนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก่อนดูเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลนี้เนี่ยใช้เวลาในการเก็บข้อมูลรวบรวมนานมากๆนะครับรวมไปถึง การหาข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวละครว่า โอเคแปลถูกต้องไหมหรือน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม นะครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับสำหรับอาชีพมิโกะนะพี่โตมินะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัว heal ที่ค่อนข้างดีนะครับสามารถที่จะอัพพลังโจมตีได้นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถในการ heal ได้ด้วยเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องเปลืองงบหน่อยนะถ้าใครคิดจะปั้นนะครับเพราะว่า skill เด่นๆของนางเนี่ยต้องใช้ดาวค่อนข้างเยอะนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งทางด้านการ support มากมายเลยทีเดียวสำหรับตัวของฮิโตมินะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีนะต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัวสายแท้งกันบ้างนะครับอย่างตัวมาเรียนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่พอจะยุยุได้เล็กน้อยนะครับเอาไว้ใช้ช่วงต้นได้ค่อนข้างดีเป็นอีกหนึ่งตัวแท้งที่พอเล่นได้อยู่บ้างครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตัวนางเนี่ยไม่ค่อยมี skill โจมตีมากเท่าไหร่ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าใช้มากนักในช่วงแรกเพราะว่ามีแต่ skill ที่ยั่วยุนะครับหรือพวก buff ค่าบล็อกอะไรประมาณนั้นนะครับ การเล่นช่วงแรกก็เลยลำบากถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ตัวแท้ง โหดๆเนี่ยผมแนะนำ ยู อาร์ เลยครับผมสำหรับ ยู อาร์ เนี่ยก็จะเป็นตัวคลาสพาลาดินนะครับที่เปิดมา skill แรกก็คือ buff เพิ่มค่าป้องกันกับค่าบล็อกเลยแถมมี skill โจมตีด้วยนะครับยิ่งดาวสูงก็ยิ่งเก่งนะเป็นตัวแทงที่ต้องบอกเลยว่า ใช้งานได้ถ้าคุณอยากได้แท้งดีๆเนี่ยเอาไว้ลงดันโหดๆในอนาคตเนี่ยมาเรียนี่น่าสนใจมากๆครับผม ก็เกมนี้มีดันหลายดันเนาะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวสายเคลียร์มอนกันบ้างนะครับอย่างคลายนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว best farmer นะครับเอาไว้ ฟาร์มมอนนะครับแจก เอส พี ให้เจ้าของเคลียร์มอนเร็วมากนะครับ ลงดันเคลียร์ลูกน้องลงพวกดันกันฐานอะไรเงี้ยคืออย่างแจ่มเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนนิยมเล่นกันค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวของใครใครอยากปั้นนี่แนะนำน้องตัวนี้เลยนะครับ จุดเด่นคือเคลียร์มอนนะครับ ต่อไปเนี่ยมาดูสาย sup กันบ้างครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเซราฟิน่านะครับเป็นคลาสพ่อค้านะครับมี skill heal ตั้งแต่ rank แรกเลยนะครับ ก็คือ heal ทั้ง เอส พี แล้วก็ เอช พี ได้เลย และยิ่งปลดเยอะๆไปเนี่ยก็ยิ่งมี skill โจมตีโหดๆด้วยนะครับ แถม มีปา buff ให้เจ้าของอีกนะครับในอนาคตบอกเลยว่าใครที่อยากปั้นตัว sup โหดๆเนี่ยตัวนี้ก็แนะนำเช่นเดียวกันนะครับ โหดมากๆเลย ได้ทั้ง heal เอส พี แล้วก็โจมตีเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยมาดูในฝั่งของตัวสายบู๊กันบ้างนะครับสำหรับตัวฮัสตาอาชีพใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวทะลวงเกราะนะครับ เน้นโจมตี single target นะครับ มี เอ โอ อี knockback พอสมควร พี วี พี ได้นะครับ ลุยบอสได้แล้วก็ตะลุยด่านได้เป็นธาตุไฟที่คนนิยมใช้กันเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการปั้นในช่วงแรกเพราะว่า skill ตั้งแต่แรกก็คือฟาร์มได้เลยพร้อมใช้งานนะครับ เอาล่ะต่อไปมาดูทางฝั่งของนักเวทกันบ้างนะครับ มีสาย sup เยอะแล้วนะครับสำหรับตัวนักเวทตัวนี้ก็จะเป็นวิกแคนนะครับเป็น ตัว Elementalist นะครับเนื่องจากว่าตัวที่แกเนี่ยเปิดมาท่าแรกก็เป็นท่า Single Target เนาะก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยมีใครนิยมเท่าไหร่เพราะว่าคุณจะต้องปลดล็อกไปไกลถึงขั้น เจ็ด เลยทีเดียว ซึ่งประสิทธิภาพที่ได้มาก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับการต้องเสียทรัพยากรไปปลดล็อกถ้าเกิดว่าต้องปลดล็อกตัวนี้ขั้น เจ็ด เอาไปปลดตัวอื่นน่าจะเก่งกว่านะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับวิกแคน ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัว Merchant อ่านิโมแกนกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเคลียร์มอนเหมือนกันนะครับ มีความสามารถในการล็อกขานะครับ มีความสามารถในการเจาะเกราะ แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือระยะค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วก็ skill ไม่ค่อยแรงมากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคนนิยมใช้เท่าไหร่แถมปลดเยอะไปเยอะไปเนี่ย ก็ดันได้ค่า buff ที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะได้อย่างพวก buff แม่นอะไรเงี้ย ตัวนี้คนก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้กันในเซิร์ฟ เจ พี นะครับผม เอาละครับมาดูตัวตึงกันบ้างนะครับสำหรับอามาเรียนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเฟลเชอร์นะครับ สายตีเดี่ยวอยู่แล้วนะครับเฟลเชอร์ก็คือแบบยิงเดี่ยวแรงมากนะครับ เอาไว้ล่าบอส เอาไว้ลงดัน เอาไว้แบบ ลงดันต่างๆ ที่เฉพาะทางนะครับ เรียกว่าครบเครื่องเลยนะ ฟาร์มได้ ตีคนได้ arena ได้ก็คือแบบเดือดๆแล้วนะสำหรับตัวอามาเรีย อามาเรียเนี่ยเป็นคนอามาเรียเนี่ยเป็นตัวที่คนใช้เยอะมากนะครับ ตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้ามีมาให้เปิดกันนะครับ แต่ว่าอามาเรียธรรมดาธาตุไฟคงไม่หนำใจนะครับ ต้องเจอ อามาเรียธาตุน้ำแข็งนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเดือดกว่าธาตุไฟสินะครับ skill คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่า แรงกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็คือ มีท่าโจมตีที่เปอร์เซ็นต์สูงกว่าเดิมแถม มีสถานะที่สูงกว่าด้วยเรียกว่าเป็นตู้ limited เนาะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาเนี่ยก็อย่าลืมจับจองนะครับ ทุกวันนี้ เจ พี ยังมีคนใช้อยู่เลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวลูกน้องที่โหดมากๆเลยนะครับสำหรับการตะลุยด่าน ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของตัวพาลาดินสายแท้งกันบ้างอย่างวาเลนตินัสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว sup เพื่อนๆในทีมนะครับให้ได้ค่าป้องกันให้ได้พวกค่าความถึกนะมี skill โจมตีเล็กน้อย heal เล็กน้อยนะครับก็เป็นตัวพอใช้งานได้คร่าวๆนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเออต้องการ ความถึกมากๆนะครับ ในการตะลุยด่านหลังๆในอนาคตก็ มีคนปั้นกันพอสมควรแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็คือ อ่าเขาอัด stat อัดของกันชดเชยเรื่องค่าความถึกมากกว่า ตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยมีใครใช้กันในช่วงหลังๆนะครับ ต่อไปเนี่ยมาดูในส่วนของตัวสายนักฆ่ากันบ้างนะครับ อย่างเกมมานะครับ Rogue ก็คือเก่งในด้านการเคลียร์ single target นะครับ แล้วก็ พี วี พี กับคนด้วยนะครับ โดย skill backstab ที่สามารถล่องหนแวบไปด้านหลังศัตรูแล้วก็แทงเกือบ สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยถึง สอง ท่าด้วยกัน เรียกว่าโหดๆเลยสำหรับตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้ปิดตัวน่ารำคาญน่ารำคาญและตัวถึกๆได้เลยสบายๆนะครับ เป็นตัว พี เค ที่น่าสนใจมากๆ ต่อไปเนี่ยก็จะมาดูในสายนินจาอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างยูรานะครับ อาชีพชิโนบิ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวออกแนว พี เค สถานะเหมือนกันนะครับ ติด stun ติด knockback ติดลอย ติดนู่นติดนี่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้แรงมากเท่ากับตัวของเกมมานะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจัดว่าพอใช้งานได้อยู่นะเคลียร์มอนเร็วสถานะเยอะนะครับ แล้วก็ skill เท่มาก บางคนเนี่ยก็ปั้นเพราะว่าความเท่ล้วนๆนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งเท่าแต่เน้นเท่ไว้ก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างวิโรนานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว linker นะครับ คอยลิงก์เอาไว้เคลียร์มอนบางด้านเนี่ยอาจจะมีมอนเยอะเกินไปเนี่ย ตัวละครเนี่ยก็สามารถช่วยลิงก์ทำให้มอนเนี่ยฆ่าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่เพราะว่านางร่ายนานนะครับ แล้วก็กว่าจะลิงก์เสร็จเนี่ยเอ่อยิงตุยหมดก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวสาย sup นะครับ เอาละครับมาดูในส่วนของตัวพระกันบ้างนะครับ อีกครั้งหนึ่งสำหรับไดสุเกะนะครับอาชิมิโกะเหมือนกัน แต่ว่าพระตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบออกแนวสายบู๊ล้วนๆนะครับ ก็มี skill แบบเน้นความเสียหายศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาไว้ลงดันที่แบบว่าแพ้ท่าศักดิ์สิทธิ์เยอะๆ แล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ เป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์เลยแถมติดสถานะหมู่ด้วยก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับสายพระสายบู๊นะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ น่าสนใจพอควร ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของฟอลคอนนะครับ ตัวนี้ก็เก่งเคลียร์มอนกลางๆนะครับ แล้วก็พอจะ buff เสริมพลังให้กับตัวเองแล้วก็เจ้าของได้เคลียร์มอนค่อนข้างดีหลายท่านะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยจุดเด่นนั่นก็คือมันจะ crit damage ใส่เผ่าสัตว์แรงมากก็เอาไว้ตีบอสที่มันเป็นประเภทสัตว์เนาะแล้วก็เอาไว้สู้กับด่านที่เป็นประเภทสัตว์ อันนี้ก็คือเป็นตัวเฉพาะทางมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบความเท่อย่างฟอลคอนก็ปั้นได้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของตัวคอแซกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ผมชอบครับ เพราะว่านางเนี่ยคือเน้นอ่าเคลียร์มอนเป็นหลักนะครับ skill ค่อนข้างแรงมากคือแบบเอาไว้ฟาร์มปักธงแบบเดือดๆเลยแต่ว่าตัวนี้จะมีข้อเสียเลยคือ อาจจะต้องอัพขั้นเยอะหน่อยนะ เพราะว่า skill โหดๆของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณแบบ rank สี่ rank ห้าขึ้นไปนะครับทิ้งถึงตัวมันจะพอแบบเล่นได้บ้าง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ลงดันเฉพาะทางได้ค่อนข้างดีครับสำหรับตัวคอแซครับเอาละครับมาดูในส่วนของตัวตึงกันต่อนะครับสำหรับ Binary นะครับตัวนี้ก็แนะนำมากๆเช่นเดียวกันนะครับ เป็นอาชีพ Sharpshooter นะครับเด่น single target นะครับยิงซ้ำเป้าเดิมแรงๆนะครับ crit damage เดือดๆเลยเพียงแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือบางนิดนึงนะครับมีล่องหนไม่ตกเป็นเป้าหมายด้วยนะครับ เอาไว้แบบว่ายิง crit แบบเดือดๆเลยตัวนี้ก็เอาไว้ยิงบอสหรือเอาไว้แบบเคลียร์ดันหลังๆ ที่แบบเราผ่านสบายแล้วได้ไวมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับสายปืนส่งเข้าประกวดนะครับ ก็ จะเป็นในส่วนของตัวเอด้านะครับ อันนี้ก็เป็นแคโนเนียเหมือนกัน จะสลับกันนะครับ ก็คือแรงมากเหมือนกัน ตัวหนึ่งเป็น single target นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ โอ อี target นั่นเอง เอาไว้เคลียร์มอน เอาไว้แบบลงพวกด่านกันฐานเคลียร์มอนเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าเอด้านี่ก็ใช่ย่อยนะครับ คนก็ปั้นกันมาเพื่อบางด่านโดยเฉพาะเหมือนกัน ตัวนี้ก็แนะนำปั้นได้นะครับ ยังไงคุยกับเพื่อนก่อนนะครับ ก่อนจะไปปั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองทรัพยากรเนาะ เอาละครับ มาดูในฝั่งของตัวสายปืนคู่กันบ้างนะครับ ยังไม่จบกับสายปืนนะสำหรับฟลินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่พอใช้งานได้เล็กน้อยนะครับ เป็น skill แบบค่อนข้างข้างแคบนะครับ แล้วก็มี skill เอ โอ อี รอบตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ความสามารถส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่การทำ ซี ซี ต่างๆนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้โหดมากขนาดนั้นในช่วงหลังๆ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยคือพอพอไหวกันทุกคนอยู่แล้วนะสำหรับตัวของฟลินก็พอได้ครับพอใช้ได้เฉยๆเอาละครับมาดูในส่วนของตัวสวอตแมนกันบ้างครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ผมชอบนะครับ เพราะว่า skill นางเนี่ยไม่ได้แรงเลยครับ แต่ว่าเท่นะครับ มี skill ฟันรอบตัวนะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยก็คือจะมองข้ามพลังป้องกันนะครับ จากการตีธรรมดาเพียงแต่ว่านางจะเล่นแล้วอึดอัดนิดนึงเพราะมันจะฟันช้า skill ช้า cooldown ก็นานแถมอัพแรงเยอะไปเนี่ยก็ไม่ได้แรงขึ้นมากนะครับ ตัวนี้ก็พอใช้ได้เฉยๆนะครับเอาละครับมาดูตัวตึงกันบ้างนะครับสำหรับช่วง patch แรกๆนะครับ อย่าง Fencer ซอซ่านะครับ ตัวนี้ก็ single target เดือดๆเลยนะครับ damage พันเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ skill แรกเลยแถมปลดล็อกเต็มเนี่ยคือตีมนุษย์แรงขึ้น สามสิบเจ็ดจุดห้า เปอร์ด้วยเป็นตัว arena ที่เดือดสุดๆไปเลยครับ ถ้าคุณปั้นเต็มเนี่ย cri ร้อยเปอร์ด้วยเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้แค่ช่วงแรกนะครับ หลังๆเนี่ยพอมันมีพวกตัวเทพๆมาเนี่ยก็โดนกบรัศมีหมดแล้วแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยคือใครอยากปั้นปั้นก่อนได้เลยเน้นเก่งก่อนครับ ตอนนี้เนี่ยต่อไปก็จะเป็นตัวพระสายบูนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยผมให้แบบว่าเก่งจัดๆเลยนะครับสำหรับพระนี่ก็คือเป็นตัวเจเน็ตนะครับ เน้นแบบว่าตีเคลียร์ด่านเฉพาะทางนะครับ ติดเจาะเกราะติดทุบ damage เอ โอ อี แบบโหมีสารพัดครบนะครับ แถม buff เจ้าของให้เจ้าของแรงขึ้นได้อีกนะคือตัวเองก็แรงยังทำให้เจ้าของแรงได้อีก บอกเลยว่าน่าปั้นมากๆนะครับสำหรับเจเน็ตใครมีนี่สนใจจัดได้เลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ ยู อาร์ ในปัจจุบันนะครับโคตรเก่งโคตรอันตรายนะสำหรับจัสติน่านะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะมาตอนเปิดหรือเปล่านะแต่เป็นตัวเดียวในเกมที่มี skill ชุบชีวิตนะครับทุกๆ สามสิบ วิถ้าปลดเต็ม บอกเลยว่าปีศาจทุกอย่างนะครับ ตัวนี้คือ skill โจมตีก็แรงฮิวเลือดก็ได้นะครับ แถมมีท่าชุบชีวิตอีก แล้วก็ buff สารพัดอีกต่างๆนานาให้กับเจ้าของนะครับ บอกเลยว่าเก่งจัดๆเลยนะครับเอาล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครระดับ ultra rare คร่าวๆนะครับ เนื่องจากว่าการรีวิวรอบนี้เนี่ยทำไมเราถึงไม่เอาตัวระดับแบบพวก God หรือพวกแบบว่า ยู อาร์ Plus มา เพราะว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าที่รีวิวมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ใช้เลยครับ เพราะว่าตัว God เนี่ยคือมันเก่งกว่าตัวละครแบบ ยู อาร์ แบบเรียกว่าแบบทิ้งไม่เห็นฝุ่นเลยคือมันเก่งกว่าเยอะครับคือมันเก่งแบบถึงขนาดที่ว่าแบบเออมีสี่ skill อ่ะคือคุณไม่ต้องเอาแบบสี่ skill หรอกคุณเอาแค่แบบดาวเดียวปลดล็อก passive มาเงี้ยก็คือเก่งกว่าแล้วอะคุณดูอย่าง passive ของสาย God ใช่ไหมเปิดมาคือแบบบวกเลือดหกสิบเปอร์บวกป้องกันห้าสิบเปอร์บวกโจมตียี่สิบห้าเปอร์กับ skill ที่แบบว่าโอ้โหโจมตีเกือบพันเปอร์เซ็นต์แล้วแบบ ใช้ skill แบบอลังการงานสร้างบวก skill damage สามร้อยบวกโจมตี skill สองร้อยเงี้ย คือแค่รีวิว skill แค่ดาวเดียวมันก็เก่งกว่าแล้วอะผมก็เลยไม่ได้รีวิวตัว ultra rare เพราะว่าอยากให้มันเป็นคอนเทนต์แบบตื่นเต้นตอนเปิดจริงมากกว่าก็เอาเป็นว่าเราจะไม่ได้มี รีวิวตัวละคร ultra rare แล้วอย่างล่าสุดที่เพิ่งปล่อยมาใน เจ พี เนี่ยก็คือปล่อย อ่าจิ้งจอกเก้าหางกับมีตัวเทพสงครามมาเนี่ยคือแบบโอ้โหสองตัวนี้นี่คือปีศาจจัด skill อย่างเวอร์นะครับคือแบบเก่งโคตรๆก็เอาเป็นว่าวันนี้เราดู ultra rare ไปก่อนครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว ultra rare นะครับก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกตัวเนี่ยมีประโยชน์หมดนะไม่ได้แบบว่ารีวิวไปในทางที่แบบว่าเฮ้ยตัวไหนน่าใช้ไม่น่าใช้ต้องบอกว่าทุกตัวเนี่ยมันมีที่ให้ใช้หมดบางตัวเนี่ยก็เก่งแบบในการลงดันล้วนๆเลยแบบบางตัวอย่างเงี้ยมันจะมีดันบางดันที่แบบว่าเฮ้ยยากเกินอะแบบโอ้โหพลังแบบ recommend แบบสี่หมื่นแต่ลงไปจริงคือแบบสู้แทบไม่ไหวเลยก็ต้องแบบเฮ้ยมีตัวอะไรที่แบบว่าชนะทางบ้างอย่างอ่านนี้ธาตุสายฟ้าใช่ไหมก็ต้องหาแบบว่าธาตุดินมาตีหรือแบบว่าเอ้ยตัวนี้เป็นธาตุแสงธาตุมืดอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องแบบ หาธาตุ ชนะทางมาตีซึ่งไอตัวละครลูกน้องเราพวกนี้ครับก็จะช่วยเราได้พอสมควรนะครับหรือบางตัวเนี่ยก็เก่งแบบ เก่งตีแบบ ตีแบบพวกสัตว์นะครับหรือบางตัวเนี่ยก็คือแบบเก่งตีธาตุไฟ หรืออย่างตัวหลักเราอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือลูกน้องเราได้หรือบางตัวละครเนี่ย แบบไม่ได้มี skill โจมตีอะไรเยอะแต่แบบทำให้เราถึกมหาศาลมากๆอย่างพวกแบบตัวสายแท้งอย่างเงี้ยครับแบบทำให้เราแบบได้ buff ป้องกันทำให้เราแบบได้ buff ลด damage อะไรเงี้ยก็ช่วย เราได้พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกน้องมีบทบาทกับเกมนี้เยอะมากๆนะครับอยากให้ทุกคนแบบ ลอง pause แล้วก็อ่าน skill กันดูอีกรอบนึงถ้าเกิดว่าดูไม่ทันหรือแบบผมรีวิวเร็วเกินไปนะคืออยากให้วิดีโอมันกระชับไงก็เลยแบบว่า ทำเป็นตัวหนังสือแปะทิ้งไว้เผื่อเพื่อนๆแบบจะมาหาข้อมูลย้อนหลังนะครับสำหรับตัวลูกน้องเนี่ยนอกเหนือจากการ อ่าเอาไปใช้พัฒนาตัวละครเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลังๆเนี่ยการเก็บเลเวลเนี่ย ยากมากๆคือต้องบอกกันว่าแต่ก่อนเนี่ยผมไม่สามารถสู้มอนระดับแบบ เลเวลเจ็ดสิบห้าบวกได้เลยนะเพราะว่าไม่ไหวเลย คือเรามีตัว damage ปั้นตัวละครลูกน้อง เอส อาร์ มาเงี้ยก็ตายกันหมดทั้งแก๊งเพราะว่า ตัวละคร damage เรา เอ โอ อี เคลียร์มอนไวจริงแต่สุดท้ายเราไม่มี regen ครับเราไม่มี ยู เอส พี เราไม่มี ยู เอช พี อย่างเงี้ยมันฟาร์มไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องแบบหาลูกน้องที่มันทำให้คุณแบบเล่นสบายมากยิ่งขึ้นโดยไม่งั้นคุณจะต้องมานั่งเฝ้าจอตลอดเติมยาตลอดมันก็ดูแปลกๆหรือเปล่าเนาะใช่ไหมหรืออย่างบางอีเวนต์อย่างเงี้ยครับพวกอีเวนต์ พี วี พี เนี่ยตัวละครบางตัวก็เก่ง พี วี พี มากๆเลยอย่างซอซ่าเฟนเซอร์อย่างเงี้ยก็แบบคริเดือดๆช่วงแรกนี่คือแบบตัวจัดๆเลยใครที่แบบว่าปั้นซอซ่ามาก็ฟาร์มสบายชนะกิจกรรมเยอะนะครับหรือบางตัวละครเนี่ยก็ต้องเรียกว่าแบบ พาเราลงหอพาเราแบบลุยด่านได้สบายบางด่านเนี่ยแบบโหสู้บอสสู้ไม่ได้เลยบอสตีแรงมากใส่ลูกน้องเพิ่ม buff ความถึกผ่านสบายทันทีนะครับอันนี้ก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยรีวิวพลาดยังไงหรือแบบอาจจะแปล skill ไม่ถูกหรืออาจจะใช้งานจริงได้ ไม่ถูกต้องก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยเพราะว่าข้อมูลที่ ไปหามาเนี่ยผมพยายามหาอย่างเต็มที่นะเพราะว่า เราต้องไปหาข้อมูลย้อนหลังแบบ หกเจ็ด เดือนอ่ะเพราะว่าเกมนี้มันเปิดมาเป็นเดือนแล้วเอ่อเกือบปีแล้วไงเราก็ต้องไปเช็คข้อมูลย้อนหลังว่าเออในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรกันนะครับแล้วก็จุดเด่นของแต่ละตัวเนี่ยมันเก่งมากน้อยแค่ไหนเพราะถ้าเกิดว่าเรารีวิวปัจจุบันเลยเนี่ย ยังไงก็คือมีแต่ตัว god แน่ๆเอาเป็นว่าก็คือประมาณนี้แล้วนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับที่จะเตรียมตัวเล่น tosmobile นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเรากันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับกับ Tree of Savior Mobile กับพี่เลเดนนะครับสวัสดีครับ